และปราสาทตาเมือนโต๊ะได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2478 และรัฐบาลไทยได้มีการอนุมัติงบประมาณในการบูรณะระหว่างปีพ.ศ. 2533 จนถึงพ.ศ. 2539 จนสามารถบูรณะปราสาท ประธานแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะ โดยปราศจากการทักท้วงหรือว่าคัดค้านจากฝ่ายกัมพูชา สำหรับปราสาทตาควายนั้นเป็นโบราณสถานที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ กรมศิลปากรได้มีการดำเนินการสำรวจร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนของไทยมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 จนถึงพ.ศ. 2545 มีการจัดทำรายงานสำรวจทางโบราณคดีเป็นหลักฐาน ซึ่งขณะดำเนินการสำรวจในครั้งนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่กรมศิลปากรก็ได้มีการยืนยันว่าไม่ปรากฏเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารของประเทศกัมพูชาอยู่ในบริเวณดังกล่าว เนื่องจากว่าเป็นพื้นที่ดินแดนของประเทศไทย ซึ่งสภาพในเวลานั้นตัวปราสาทตาควายยังมีความสมบูรณ์อยู่ กรมศิลปากรจึงไม่ได้มีการจัดงบประมาณในการบูรณะแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็ได้มีการบรรจุบัญชีรายชื่อโบราณสถานที่ยังไม่ได้รับการขึ้นทะเบียน ซึ่งเหตุการณ์ประทะของทหารไทยและกัมพูชาในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้น ปรากฏชัดเจนว่าประเทศกัมพูชาได้ใช้ปราสาทตาควายเป็นฐานที่มั่นทางการทหาร ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างหนักต่อโบราณสถาน ซึ่งการกระทำดังกล่าวนั้นถือว่าผิดต่อหลักการสากลที่ห้ามใช้โบราณสถานเป็นที่มั่นหรือว่าฐานปฏิบัติ ปรากฏถึงความเสียหายอย่างมากของปราสาทตาควาย แล้วก็ร่องรอยความเสียหายของกลุ่มปราสาทตาเมือง กระทรวงวัฒนธรรมจึงได้มีการมอบหมายให้กรมศิลปากรทำการสำรวจเพื่อเตรียมการบูรณะโดยทันที ซึ่งได้รับความร่วมมือจากกองทัพภาคที่ 2 ค่ะ เนื่องจากว่าฝ่ายกัมพูชาได้วางทุ่นระเบิดจำนวนมากภายในตัวปราสาทและบริเวณโดยรอบ อันเป็นอุปสรรคอย่างยิ่งในการทำงานแล้วก็การสำรวจบูรณะโบราณสถาน ทั้งนี้นะคะจากการสำรวจพบว่าปราสาทตาควายจำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการบูรณะโดยด่วน เนื่องจากว่าโครงสร้างของตัวปราสาทนั้นได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรจึงมีความจำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน เพื่อป้องกันความเสียหายของโบราณสถาน ซึ่งมีผลจากการที่ฝ่ายกัมพูชาเข้าไปใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหาร โดยที่ไม่ได้คำนึงถึงหลักการที่นานาอารยประเทศยอมรับร่วมกันได้ ทำให้โบราณ ทั้งนี้ฝ่ายไทยยังคงยืนยันถึงความจำเป็นและความชอบธรรมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ปราสาทตาควายและกลุ่มปราสาทตาเมือนรวมทั้งโบราณสถานที่ตั้งอยู่แนวบริเวณชายแดนที่มีสถานะเป็นโบราณสถานของไทยแล้วก็ตั้งอยู่ในดินแดนของประเทศไทยค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์เป็นอย่างสูงครับระหว่างนี้รบกวนขอให้ท่านรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมอยู่บนเวทีเพื่อให้เกียรติบันทึกภาพร่วมกันก่อนนะครับ ขอเรียนเชิญนายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรพลโทเทวันตันกุลเลขานุการศูนย์ข่าวสารสถานการณ์ไทยกัมพูชาคุณนิมิตาจันทรเสนาผู้ช่วยเลขานุการศูนย์ข่าวสารสถานการณ์ไทยกัมพูชาพันเอกฤชชาสุขสุวานนท์รองโฆษกกองทัพบกและนายกิติพันธ์พานสุวรรณอดีตอธิบดีกรมศิลปากรขึ้นถ่ายภาพร่วมกันครับ ครับ ถ้าถ่ายภาพเรียบร้อยแล้วนะครับผมขอเรียนเชิญอีกชุดหนึ่งนะครับเรียนเชิญท่านผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมและผู้บริหารกรมศิลปากรทุกท่านขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีครับขอบคุณครับ และนี่คือภาพแห่งความน่าประทับใจมากเลยนะครับที่แสดงให้เห็นถึงความร่วมมือร่วมใจกันจากหน่วยงานต่างๆในการบูรณะปราสาทตาควายกลุ่มปราสาทตาเมือนและโบราณสถานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาของประเทศไทยเรา และหลังจากนี้นะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวสบิดาไทยเศรษฐ์ท่านจะได้กรุณาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนทุกท่านที่บริเวณเวทีนี้นะครับขอให้สื่อมวลชนทุกท่านเตรียมพร้อมได้เลยครับ เป็นภาพแห่งความน่าประทับใจอย่างมากเลยนะครับที่เราได้เห็นความร่วมมือจากทุกภาคส่วนที่จะร่วมกันบูรณะโบราณสถานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาปราสาทตาควายและกลุ่มปราสาทตาเมืองของไทยเราครับ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะท่านรัฐมนตรีและคณะท่านผู้บริหารทุกท่านครับ ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอยู่บนเวทีก่อนนะครับเพื่อให้สัมภาษณ์ครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการแถลงข่าวนะครับเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านประสบเรียงเงินนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรคุณทรงพลตันกุลเลขานุการศูนย์ข่าวสารสถานการณ์ไทยกัมพูชาคุณวินิตาจันทรเสนาผู้ช่วยเลขานุการศูนย์ข่าวสารสถานการณ์ไทยกัมพูชาพันเอกวิชาสุขสุวรรณรองโฆษกกองทัพบกและนายกิตติ
ใช่ค่ะขออนุญาตนะ
อธิบดีกรมศิลปากรขึ้นบนเวทีนะครับ
อุ้ยขอโทษค่ะ
เพื่อร่วมแถลงข่าวกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนางสาวสัญญาแดงเสนเรียนเชิญบนเวทีทุกท่านเลยครับขอบพระคุณครับ
อุ้ย แป๊บหนึ่งจ้ะ หนูขอด้วย แป๊บหนึ่งนะ โอเค พี่ขอโทษนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ เสียงค่ะ
เสียงแหบนะคะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ได้เตรียมแผนการบูรณาการไปยังไงบ้าง
ค่ะตอนนี้นะคะก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการเพื่อสำรวจศึกษาแล้วก็เพื่อหาแนวทางในการซ่อมแซมบูรณะโบราณสถานตามแนวชายแดนแล้วก็กลุ่มปราสาทตามเมืองต่างๆนะคะซึ่งคณะกรรมการเนี่ยก็ได้มีการลงพื้นที่ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะคะเมื่อวันที่4วันที่5กุมภาพันธ์ก็เบื้องต้นก็ดูแนวทางในการซ่อมแซมบูรณะเดิมทีเนี่ยเราก็มองว่าปราสาทตาควายอาจจะซ่อมยากแต่ว่า ในทางที่ในข้อเท็จจริงที่ปรากฏก็คือว่าสามารถซ่อมได้แล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาช่วงหนึ่งแต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะก็จะต้องมีการหารือกับทางคณะกรรมการอีกรอบหนึ่งเพื่อเข้ามติที่ประชุมแล้วก็เพื่อออกแนวทางในการบูรณะต่อไปค่ะ
ทางรัฐบาลกังวลไหมคะว่าทางฝ่ายเขมรจะหยิบยกประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นกรณีข้อพิพาททำให้เกิดแบบครั้งที่สามขึ้นอีกค่ะ
ค่ะก็ต้องเรียนด้วยความเคารพนะคะว่ากระทรวงวัฒนธรรมไม่ได้ประสงค์ที่จะแสดงจุดยืนในเรื่องของความขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นแต่เรามองในเรื่องของการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของโบราณสถานเป็นหลักหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมก็คือว่าต้องดูแลแล้วก็บูรณะโบราณสถานที่อยู่ในเขตแดนของประเทศไทยบนอธิปไตยของประเทศไทยซึ่งเป็นหน้าที่ของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
นอกจากจะแถลงแล้วเราจะทำหนังสืออย่างเป็นทางการไปถึงทางกัมพูชาไหมคะว่าเรายืนยันที่ว่าเราจะบูรณะต่อไป
ค่ะแน่นอนค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากการที่มีหนังสือทักท้วงของฝ่ายกัมพูชามาเมื่อประมาณสิ้นเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการหารือร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศในการที่จะตอบข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็เรามีหลักฐานมีข้อมูลยืนยันชัดเจนว่าสิ่งที่เราได้ดำเนินการไปนั้นเราได้ดำเนินการไปในขอบเขตของประเทศไทยแล้วก็ในอำนาจหน้าที่ของรัฐบาลไทยในการที่เรามีอำนาจ
ตรงนี้วางกรอบระยะเวลาในการทำงานยังไงบ้างเบื้องต้น
ค่ะเบื้องต้นนะคะเรื่องของการบูรณะซ่อมแซมเนี่ยเราก็ต้องมีการวางแผนไว้ก่อนนะคะว่าแนวทางในการซ่อมแซมนั้นเราจะดำเนินการอย่างไรวางแผนในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ดูในเรื่องของความพร้อมในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามีความพร้อมที่จะเข้าไปซ่อมแซมบูรณะได้เมื่อไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการ วางโครงสร้างให้เรียบร้อยก่อนค่ะ
ทีเนี้ยค่ะในหนังสือที่กัมพูชาประท้วงมาค่ะเขาอ้างสนธิสัญญาฝรั่งเศสตรงนี้เราจะทำหนังสือชี้แจงไปยังไง
ค่ะ ต้องเรียนเบื้องต้นว่าในเรื่องของการตีความสนธิสัญญานะคะต้องขออนุญาตให้เป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ขอดูแลในเรื่องของโบราณสถานที่เรามีอำนาจหน้าที่ในการเข้าบูรณะซ่อมแซมค่ะ
คือเราก็จะยืนยันไปตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีแถลงใช่ไหมคะว่าเราไปบูรณะตั้งแต่ปี 2478
ใช่ค่ะ เนื่องจากว่ากลุ่มปราสาทตาเมือนนะคะตาเมือนธมตาเมือนโตเนี่ยเราได้มีการประกาศขึ้นทะเบียนโบราณสถานในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ปี 2478 แล้วก็ได้มีการตั้งงบประมาณโดยรัฐบาลไทยนะคะตั้งงบประมาณในการบูรณะซ่อมแซมตั้งแต่ปี 2533 ถึง 2539 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เราได้ดำเนินการบูรณะซ่อมแซมก็ไม่ได้รับการคัดค้านหรือว่าทักท้วงจากประเทศเพื่อนบ้านแต่อย่างใดนั่นก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าเราได้ทำในอำนาจหน้าที่ที่อยู่บนขอบเขตแล้วก็อาณาบริเวณของประเทศไทยค่ะ
เมื่อ2 ปีที่ผ่านมานี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่เพิ่งมีหนังสือทักท้วงมาว่าเป็นของเขาอะค่ะเป็นปราสาท
ค่ะเท่าที่รับทราบขณะที่ดิฉันดำรงตำแหน่งนะคะก็เป็นครั้งแรกค่ะ
อย่างตอนนี้ทางปราสาทตาเมือนกับปราสาทตาควายเนี่ยค่ะได้รับความเสียหายยังไงบ้าง
ค่ะเบื้องต้นปราสาทตาเมือนนะคะในก็ยังคงรูปแบบของสถาปัตยกรรมเดิมอยู่นะคะแต่ว่าปราสาทตาควายเนี่ยได้รับความเสียหายค่อนข้างมากแล้วก็โครงสร้างเนี่ยอาจมีการพังทลายเราจึงต้องมีการค้ำยันเพื่อช่วยประคับประคองไม่ให้ตัวประธานล้มลงมาค่ะ
อย่างว่ามีทุ่นระเบิดอยู่ในพื้นที่ด้วยพอจะระบุได้ไหมคะว่ามีประมาณกี่ลูก
โอ้อันนี้ไม่สามารถทราบได้จริงๆนะคะต้องขออนุญาตให้เป็นเรื่องของความมั่นคงเพราะว่าการที่เราจะเข้าพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องขออนุญาตจากฝ่ายความมั่นคงเมื่อฝ่ายความมั่นคงไฟเขียวเราก็ดำเนิน เข้าพื้นที่
แต่ว่าตอนนี้คือได้มีการเคลียร์พื้นที่หมดแล้วใช่ไหมคะเตรียมเข้าไปบูรณะแล้ว
ค่ะก็มีการเตรียมพื้นที่กรมศิลปากรสำนักศิลปากรที่10นครราชสีมาก็ได้เข้าพื้นที่สำรวจพื้นที่เรียบร้อยตั้งแต่วันที่4วันที่5กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากการสำรวจพื้นที่แล้วก็คือขั้นตอนต่อไปดำเนินการในการเข้าไปบูรณะเลยใช่ไหมคะยังไงต่อ
ค่ะเมื่อสำรวจพื้นที่นะคะก็แน่นอนว่าเราก็ต้องดูในเรื่องของสถานการณ์ต้องมีการประเมินจากหลายๆฝ่ายนะคะว่าเราสามารถเข้าไปบูรณะเข้าไปซ่อมแซมแต่อย่างที่บอกค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นการเตรียมความพร้อมก็เป็นเรื่องสำคัญที่กรมศิลปากรจะต้องมีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการออกแบบการก่อสร้างต่างๆเพื่อที่ว่าถ้าเราสามารถเข้าพื้นที่ได้แล้วเราสามารถดำเนินการซ่อมแซมได้เลย
รัฐมนตรีถามเรื่องปราสาทตาควายครับเห็นว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียน แล้วต่อไปจะมีแนวทางจะขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน
ค่ะ แน่นอนค่ะก็ต้องเร่งดำเนินการในการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานนะคะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เราได้มีการสำรวจค้นพบปราสาทตาควายนะคะได้มีการร่วมกับ ตำรวจตระเวนชายแดนตั้งแต่ปีพ.ศ. 2544 ถึงพ.ศ. 2545 และในขณะที่กรมศิลปากรนะคะได้ลงพื้นที่สำรวจเนี่ยก็ไม่ได้พบว่า เป็นฐานหรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าเป็นที่ได้พบเจ้าหน้าที่ทหารทางฝ่ายกัมพูชาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าก็เป็นพื้นที่ของประเทศไทย
ก็คือหลังบูรณะเสร็จก็จะมีการดำเนินการการขึ้นทะเบียนต่อไป
แน่นอนค่ะต้องมีการต้องเร่งขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอเรื่องโซเชียลนิดนึงค่ะ
ค่ะ
อะไรนะใส่ยีนของคุณสถานี คิดว่า มันเก่ง มัด
และนี่คือความร่วมมือร่วมใจกันจากหน่วยงาน
ไปอยู่ใกล้ๆแป๊บนึงเออแล้วอยู่แป๊บนึง
ไทยพระราชทาน ก็เรามีประวัติความเป็นมาที่ชัดเจนนะคะในการ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทางด้าน ตั้งแต่ปี 2530 ภาคภูมิใจ ความเหมาะสมใน สถานที่แต่ว่าก็ ใช้งาน
ใช้งาน
ค่ะก็จริงๆในเรื่องของสถานที่เราก็ต้องคำนวณถึง กาลเทศะนะคะว่าสมควรหรือไม่จริงๆแล้วก็ทราบว่าทุกคนน่าจะรับทราบดีอยู่แล้วนะคะอาจจะไม่ต้องเน้นย้ำมากแต่ว่าก็สวมใส่ให้เหมาะสมนะคะในเรื่องสถานที่เนาะแล้วก็เรื่องชุด ค่ะ
ทิ้งสบายแล้วค่ะ
เสียง
เสียง ใช้เสียง
ไม่ได้